สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับผ้ามัดย้อมที่แม่อิงชิโบรินะคะ แต่เอ๊ะ ไม่ได้มีแค่พวกเราแต่ยังมีทีม พวกเราไปเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยาไปกันเลย
วันนี้พวกเราทีมสภานักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยา จะพาทุกคนไปดูการย้อมผ้าชิโบริแม่อิง อำเภอภูกำยาว จังหวัดพะเยา ทุกคนรู้ไหมคะผ้าชิโบริคืออะไร
คือเทคนิคการย้อมผ้าด้วยวิธีมัดหรือจับผ้าในรูปแบบต่างๆ ก็นำไปย้อมสีเพื่อสร้างลวดลายเฉพาะที่มีความสวยงามและไม่ซ้ำกันในแต่ละชิ้น เป็นศิลปะการย้อมผ้าแบบโบราณจากประเทศญี่ปุ่น
แต่เอ๊ะ ที่มาของชิโบริคืออะไรเหรอคะ
ก็คือเป็นเทคนิคการย้อมผ้าของญี่ปุ่นที่มีมาเกินพันปีค่ะ โดยใช้ในยุคนาระด้วยการบิดหรือมัดผ้าเพื่อควบคุมการย้อมสี เช่น สีคราม เทคนิคนี้เจริญในสมัยเอโดะ โดยเฉพาะที่อาริมัตสึและนารุมิในจังหวัดไอจิ
แล้วประเภทของผ้าชิโบริมีอะไรบ้างเหรอคะ
มีอยู่ แปด ประเภทค่ะ พับพันผูกเนารูดทบเย็บ และสุดท้ายนำมามิกกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นผลงานของกลุ่มผ้ามัดย้อมชิโบริชุมชนแม่อิง
ต่อมาเราจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนการทำผ้ามัดย้อมชิโบริกัน อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี ผ้าฝ้าย พู่กัน กรรไกร ไม้ไอติม ลูกแก้ว หนังยาง น้ำเปล่า และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือสีจากธรรมชาติ เช่น คราม ใบหูกวาง ดอกดาวเรือง แมลงค่าง ต่อมามัดผ้าหรือหนีบผ้าตามใจชอบ ใช้หนังยางสองเส้นมัดให้แน่นตามที่เราต้องการหรือลวดลายที่เราต้องการ นำสีมาเพ้นให้เป็นลวดลาย เช่น ลายน้ำไหล ลายรวงผึ้ง นำกรรไกรตัดหนังยางที่มัดไว้แล้ว แล้วนำไปตากแห้ง นำไปซักน้ำเปล่าจนน้ำใสแล้วแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ และนี่เป็นสีจากธรรมชาติที่เราสกัดไว้แล้ว ก็จะมีดอกดาวเรือง แมลงค่าง และใบหูกวางค่ะ และนี่ก็จะเป็นผลงานจากทีมสภานักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยาค่ะ
หลังจากที่เราไปศึกษาดูงานผ้ามัดย้อมชิโบริแม่อิง และนี่ก็จะเป็นการนำมาเผยแพร่ให้น้องๆในโรงเรียนค่ะ เราจะพูดให้ความรู้น้องๆเกี่ยวกับผ้าชิโบริคืออะไร ที่มาของผ้าชิโบริ วิธีการทำและประโยชน์ของผ้าชิโบริค่ะ ด้านผลิตภัณฑ์และวัฒนธรรม พัฒนาผ้าย้อมลวดลายเฉพาะตัวด้วยเทคนิคชิโบริผสมภูมิปัญญาไทย ใช้สีธรรมชาติจากพืชท้องถิ่นทำให้ผ้าเป็นมิตรต่อผิวและสิ่งแวดล้อม และนำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์แฟชั่นหลากหลายประเภท ด้านเศรษฐกิจและชุมชน สร้างรายได้ให้ชุมชน โดยเฉพาะแม่บ้าน ผู้สูงอายุและเยาวชน ด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม อนุรักษ์ภูมิปัญญาการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติ ใช้ทรัพยากรท้องถิ่นอย่างยั่งยืน